สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะพาทุกท่านมาดูเกมลดราคา มาเข้ามาดูกันว่า วันนี้มีเกมลดราคาอะไรบ้างนะครับ พิเศษเลยก็จะมีเกม Exclusive ของ Nintendo นะฮะตอนนี้เกมที่ลดราคามีทั้งหมด 2,408 2,048 เกมนะครับ มาดูกัน Grand Theft Auto นะฮะ ลด 20% นะฮะ เหลือ 47.99 นะครับ อีก 10 วันนะครับ Star Wars นะครับ เกมนี้ลด 25% เหลือ 11.24 US นะครับ Unravel 2 เกมนี้เล่นได้ 2 คนนะฮะ ลด 75% เหลือ 4.99 นะครับ Need for Speed นะฮะ ลด 70% เหลือ 11.99 นะครับ บาสเกตบอลก็ลด 50% นะ 29.99 Disco Elysium 6 วันนะครับ ลด 35% 25.99 นะครับ FIFA 22 นะครับ ลด 50% เลยนะฮะ 10 วัน 19.99 ใครอยากเล่นเกมฟุตบอลนะครับ ก็นี่เลย FIFA ถูกมาก ประมาณ 600 บาทนะครับ Plants vs Zombies นะครับ ลด 55% 17.99 นะครับ นี่ Super Mario Maker 2 นะครับ ลด 41.99 นะครับ ลด 30% นะฮะ ก็ยังถือว่ายัง ลด ปกตินะฮะ ถ้าปกติถือว่าแพงอยู่นะ ถ้าปกติก็จะประมาณ 33% นะครับ Diablo 2 เหลือ 29.99 US นะครับ Borderlands รวมมัดรวมนะครับ 19.99 นะครับ Burnout Paradise นะครับ ลด 70% 8.99 นะครับ Civilization ลด 70% เหลือ 8.99 เช่นเดียวกัน Shin Megami Tensei 4 นะครับ ลด 30% เหลือ 41.99 The Witcher ตัวนี้เป็น DLC มัดรวมนะ 29.99 อีก 10 วันเท่านั้นนะฮะ Lego ก็ลดราคานะ 9.99 BioShock ภาคนี้น่าจะมัดรวมนะ 19.99 นะฮะ The Little Nightmare นะครับ ภาค 2 ลด 33% เหลือ 20.09 US นะครับ นี่ Donkey Kong อันนี้ก็ Exclusive นะครับ 10 วันครับ ลด 41.99 Mario Olympic นะครับ ลด 29.99 Ori ภาคแรก 9.99 นะถ้าใครซื้อไม่ทันนะครับ เกมนี้เขาบอกว่าสนุกนะ ภาพสวยนะครับ Sonic Color Ultimate นะครับ เกมนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่นะ 29.99 The Little Nightmare ภาคแรกนะครับ 7.49 เกมนี้หลายคนน่าจะ ได้ซื้อกันนะครับ Kirby Fighter 2 นะครับ เกมนี้คล้ายๆ Super Smash Bros. นะ แต่มีแค่เฉพาะ Kirby หลากหลายสีมาต่อสู้กันนะครับ เป็นเกม Exclusive เหลือ 13.99 เกม Exclusive นะครับ Overwatch ก็ลดราคานะ นี่ Super Mario Tennis 8 นะครับ ลด 30% เช่นเดียวกัน 41.99 นะครับ อีก 10 วันนะครับ เกมนี้เทนนิสนะฮะ Dead by Daylight ก็ลดราคานะ ตอนนี้เขามีอัปเดตเยอะแยะมากมายนะครับ Dead by Daylight ไม่ได้เหมือนก่อนแล้วนะ เจอกันทุกแพลตฟอร์มนะครับ Amnesia ลด 85% มัดรวม 3 ภาคนะครับ 4.49 US Spyro 19.99 Tetris นะครับ ลด 33% 26.79 Naruto Ninja Storm 4 67% โอ้ลดเยอะนะ 16.49 รอบนี้นะฮะ Jump Force ก็ลดราคานะ ผมไม่รู้ว่าลดเท่าไหร่นะ แต่ลดราคาอยู่นะฮะ Ori ภาค 2 นะครับ 14.99 นะครับ The Witcher ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดาไม่มี DLC นะ 19.99 นะครับ Tony Hawk นะครับ Devil May Cry ลดราคา 11.99 นะครับ Crysis Trilogy อีก 5 วันนะครับ Crash Bandicoot มัดรวมภาค 1 2 3 นะครับ 19.99 Attack on Titan ตัวนี้จะมี DLC ครบ 35.99 นะครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ Doom Eternal นะฮะ 23.99 ARM ตัวนี้ก็ Exclusive นะครับ 41.99 ถ้าใครอยากได้แบบ digital download ก็ลองซื้อดูนะครับ แต่ว่าแผ่นมือสองจะถูกกว่านะ ถ้าราคานี้ Crash Bandicoot 4 นะครับ It's About Time 29.99 เหลืออีก 10 วันนะครับ อันนี้จะเป็นเกม อะไรนะ Castlevania มัดรวมนะครับ ภาคหลายๆภาคนะครับ 14.99 นะครับ Super Monkey Ball นะฮะ 29.99 Ninja Gaiden เหลืออีก 4 วันนะครับ มัดรวมภาค 1 2 3 นะครับ 29.99 นะครับ The Outer World นะฮะ 23.99 นะครับ Summer in Mara นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมปลูกผักนะฮะ 9.99 เหลืออีก 3 วันเท่านั้นนะครับ นี่อีกหนึ่งเกม Captain Toad นะครับ 27.99 นะครับ เกม Exclusive ลด ก็ลดถูกอยู่นะ Dead Cells 12.49 เกมนี้ก็เป็นเกมหัวร้อนนะครับ สนุกนะ XCOM 2 นะครับ เกมนี้ลดราคา Marvel Super Hero 2 เกมนี้ Exclusive นะครับ ไม่ใช่ Exclusive เกมนี้เป็นเกม Open World นะครับ ซูเปอร์ฮีโร่หลากหลายเลย 200 ตัวขึ้นไปเกือบถึง1,000 ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะ 200 กว่าตัว เกมทนายใช่ไหมภาคใหม่ หรือภาคมัดรวม ผมไม่เคยเล่นนะเกมนั้น Lost in Random 19.99 US นะครับ DKR 5 นะครับอีก 3 วันเท่านั้น นี่เลย Yu-Gi-Oh! Legacy นะครับลด 60% นะครับ ภาคนี้ได้น่าจะ 5-6 ภาคเลยอะภาคเก่าๆมัดรวมกันนะครับ นารูโตะภาค 1 2 3 มัดรวมกัน 11.99 US นะครับ โอ้ลดเยอะเลยทีเดียวนะครับ ลดเยอะมาก พิคุนิคุนะครับ 3.24 US ลด 75% นะฮะมวยปั้มนะครับลดราคา Dragon Ball FighterZ ไม่แน่ใจว่าเหลือเท่าไหร่นะ แต่ก็ลดราคาผมก็ซื้อไปแล้ว BioShock ภาค 3 นะครับ 7.99 Doom ภาคแรก 2.49 นะครับ Borderlands Handsome Collection 15.99 นะครับ Farming Simulator ภาค 20 นะครับ 22.49 เหลืออีก 10 วันเท่านั้น เกมที่ลดราคานี้เหลือประมาณอีก 10 วันนะครับ ที่จะหมดนะครับ BioShock Sonic Racing เกมคล้ายๆกับ Mario Kart นะครับ 14.99 นะครับ เกมนี้ ก็มีความแตกต่างในการเล่นนะครับ สนุกนะครับ ตกปลานะครับ 4.99 นี่ก็อีกหนึ่งเกม Crash Team Nitro Fueled Racing แกล้งกันนะครับ แข่งรถ แต่เป็น Crash Bandicoot นะครับ Contra Collection นะครับ ลดราคา ไทโกโนะนะครับ เกมนี้เกมตีกลอง ใครอยากเล่นเกมดนตรีตีกลองกดเป็นจังหวะก็เกมนี้เลยนะฮะ Dragon Ball Silver 2 ก็ลดราคานะครับ ลองเข้าไปดูนะว่าเหลือราคาเท่าไหร่ผมซื้อไปแล้วมันไม่ได้แจ้งราคาขึ้นมานะ Rayman Legends เหลือ 9.99 ส่วน Marauder เกมนี้มี ภาษาไทยนะครับผมรีวิวไว้แล้วเกมนี้ เหลือกี่วันไม่รู้นะฮะน่าจะถูกอยู่ Persona เกมนี้เป็นเกมแนวมูโซนะครับ 29.99 นะครับ กัปตันทศรวม DLC ใช่ไหม 32.18 US นะครับลด 30% Mortal Kombat นะครับ 11 17.99 World War Z นะครับเกมยิงซอมบี้ 29.99 US นะครับ Double Dragon and Kunio Kun นะครับ 10.00 US นะครับเหลือ10 วันเท่านั้น เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเกม Exclusive รอบนี้ลดราคานะฮะ น่าสนใจหลายเกมนะ Oceanhorn นะครับภาค 2 นะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆเซลดานะครับ Castlevania ตัวนี้จะเป็นภาค มัดรวม เหมือนกันนะครับแต่ภาค อันบนนั่นจะเป็นรวม ของเกมบอย นะครับ ดิจิมอนมัดรวม2ภาค 14.99 US นะครับ 70% ของค่ายบันไดนะ Doom นะครับ 19.99 US นะครับ600 กว่าบาทนะครับ The Last Campfire 4.49 นะครับเกมนี้ก็สนุกนะแก้ไขปริศนาเดินผจญภัยนะครับ นี่เลยน่าสนใจ Dragon Quest Builder 2 2 นะครับ 34.99 นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะซื้อเกมนี้ดีหรือเปล่านะครับก็เล็งมานานแล้วเหมือนกันนะครับ DLC ก็เยอะเหมือนกันนะเกมนี้เล่นได้เพลินมากดูดเวลา ประมาณ Harvest Moon ผสม Minecraft นะครับประมาณนั้น น่าสนใจอยู่นะ Dragon Ball FighterZ ลดราคานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู DLC ว่าลดราคาหรือเปล่าน่าจะลดอยู่นะถ้าใครซื้อไปแล้ว Bomberman นะครับ ลดราคานะครับ เกมลดราคาเยอะแยะเลยนะครับ My Hero One Justice 2 ก็ลดราคา Alien Isolation เกมนี้ก็หนี Alien นะครับบนยาน นะครับ 17.99 US 11.49 US นะครับ นี่มวยปั้มตัวเล็กๆนะครับ ตัวจิ๋ว 19.99 นะครับ แต่ละเกมเหลืออีก10 วันนะครับ ดุก น้ำเค็ด World 3D Tour 2.49 นะครับ BioShock 2นะครับลดราคา Wolfenstein 2 11.99 นะครับเหลือ10 วันนะครับ 2,000 กว่าเกมนะครับลดราคาตอนนี้น่าสนใจอยู่นะ Ni no Kuni 2ก็ลดราคาอ้าว มันดับไปซะละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูที่เกม Exclusive กันนะครับ ของ Nintendo Switch นะครับ เข้ามาดูที่ค่ายที่นี้ นะ มีอะไรลดราคาที่น่าสนใจบ้างนะครับ ที่ลดราคาเลยนะครับ ก็จะมีเกมอะไรเอ่ย Super Mario Maker 2 นะครับ ลดราคา Clubhouse Game นะครับ ลดราคา Donkey Kong ลดราคา Kirby Fighter 2 ลดราคา Mario Tennis 8 นะครับลดราคา ARMS ลดราคา กัปตันโทสลดราคา Fitness Boxing 2 ลดราคา นะครับ กัปตันโทสภาคมัดรวม DLC ลดราคา นี่ก็ลดราคานะครับเกม Go Vacation นะครับ Dragon Quest Builder 2 ลดราคานะครับ Block Boy Block Girl ลดราคา Dragon Quest Builder ภาคแรกก็ลดราคา Fitness Box ภาคแรกก็ลดราคานะครับ ก็ Exclusive ลดราคาอยู่หลายเกมนะ ขออนุญาตเข้าไปดูที่Dragon Quest Builder 2 นะครับ มันจะมี DLC ด้วยไง ผมสนใจเกมนี้อยู่นะครับ ผมเล่นภาคแรกมาแล้วชอบนะฮะ ภาค2ก็ทำอะไรได้มากกว่าภาคแรกอีกนะฮะ ก็ น่าสนใจอยู่นะอ๋อ DLC ไม่ลดราคาใช่ไหม DLC ยังแพงอยู่เลยนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะเกม Exclusive ลดราคานะครับ The Witcher นี่ก็น่าสนใจอยู่นะ ถึงภาพมันจะ เบลอๆหน่อย แต่ก็สามารถปรับได้ มาดูที่ DLC ของ Dead by Daylight ลดราคาไหม มาดูกันครับ เกมนี้ผมเล่นทุกวันเลยนะ มันเจอกัน ได้ทุกแพลตฟอร์มนี่ DLC ก็ลดราคาอยู่นะครับ ของ Dead by Daylight โอ้ ลด 50% เลยนะครับ น่าสนใจ น่าสนใจ เกม Dead by Daylight X DLC ลดราคานะอ่ะเดี๋ยวมาดูค่ายของบันไดบ้างนะครับ แล้วตัวภาคนี้รู้สึกว่าลดราคาเยอะ สุดแล้วนะครับ ภาค 4 นะ The Little Nightmare อ่ะเดี๋ยวมาดู อ๋อ นี่ Sword Art Online ก็ลดราคานะครับ Tales ก็ลดราคา God Eater 3 ก็ลดราคานะครับ One Piece ลดราคา โอ้ One Piece นี่ 6.39 เท่าครั้งที่แล้วนะครับ ซื้อไปเถอะเกมนี้โคตรสนุก ภาค 3 นะครับ ถูกด้วยราคานี้นะ เดี๋ยวไปดูที่ Dragon Ball FighterZ ก่อนว่า DLC ลดราคาไหมหลายคนซื้อเกมไปแล้วแต่ยังไม่มี DLC นะครับ DLC ลดราคาไหม น่าจะลดราคานะ เพราะผมซื้อไปแล้วมันไม่มี ขึ้นให้ อ๋อ ลดราคาครับ ลดราคา DLC ลดราคาครับ ใครจะเก็บทีละตัวหรือเก็บ เป็นเซตนะครับ ก็ได้นะครับ นะ เดี๋ยวตัวใหม่มาก็ ซื้อกันได้นะครับ รอบนี้เกมลดราคาก็น่าสนใจอยู่หลายเกมนะ ที่ผมเล็งๆไว้ ถ้าไม่ใช่ The Witcher ที่ไม่มี DLC ก็น่าจะเป็น Dragon Quest Builder 2 นะครับ กดตามมานานนะ หรือ Crash Bandicoot ดีภาค 4 ก็น่าเล่นอยู่นะ ตัวนี้จะรวมภาค GBA นะครับ Ninja Gaiden ก็น่าซื้อนะ รอบนี้เกม Exclusive ก็ลดราคาเยอะเลยนะครับเดเซลกับตันโทสน่าสนใจอยู่นะ XCOM นี่สนุกนะ ได้2ภาคเลย ภาคธรรมดากับภาครวม DLC นะครับ ยูกิโอนี่น่าสนใจ 15.99 นะครับ เกมการ์ดนะครับ หลายคนก็อยากเล่นเกมนี้นะครับ ดราก้อนบอลคาคารอสนะครับลดราคานะครับ ลดราคาหลายรอบแล้วนะดราก้อนบอลคาคารอสผมก็กดซื้อของเวอร์ชัน US ไปนะ ไม่มีภาษาไทยนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ต้องไปซื้อโซน US เท่านั้นนะ DLC ไม่ลดราคาเลยนะครับพอเกมมันยังใหม่อยู่สำหรับ Nintendo Switch แต่โซนอื่นแต่เครื่องอื่นนะครับ มันจะเป็นเกมเก่าไปแล้วนะครับ นั่นก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ หลากหลายเกมนะครับ ลองเข้าไปเลือกหาเลือกซื้อกันได้นะครับ บนโซน US Eshop โซน US นะครับ เกมลดราคา เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมขายดีกันบ้างนะครับ เกมขายดีอันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นเกมของ Mario Kart 8 Deluxe นะครับ กลับมาขายดีอันดับแรกอีกแล้วนะฮะ Super Mario Party Mario Party Superstar นะครับ อันดับ 2 Among Us อันดับ 3 Among Us นี้รู้สึกมีการอัปเดตเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตกแต่งตัวละครได้ด้วยนะครับ อันดับ 4 Overcooked ภาคแรกนะครับ อันดับ 5 Animal Crossing อันดับ 6 Minecraft อันดับ 7 ร่วงลงมาแล้วนะฮะ Saints Row ภาค 3 ภาค 4 นะครับ ที่เหลือ 90 กว่าบาทใช่ไหม แล้วก็อันดับ 8 Pokemon Brilliant Diamond อันดับ 9 Super Smash Bros นะครับ อันดับ 10 Cuphead อันดับ 11 Overcooked 2 อันดับ 12 Mortal Kombat 11 นะครับ อันดับ 13 Stardew Valley อันดับ 14 Just Dance อันดับ 15 Oxenfree Oxenfree นะครับ อันดับ 16 Super Mario 3D Bowser Fury นะครับ อันดับ 17 Stick Fight The Game นะครับ อันดับ 18 Pokemon Shining Pearl อันดับ 19 Hades Hades นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกอันดับ 20 Monopoly อันดับ 21 Mario Rabbids Kingdom ชุด DLC นะครับ อันดับ 22 Uno อันดับ 23 Zelda Breath of the Wild อันดับ 24 Fragment ภาคแรกนะครับ อันดับ 25 Game Rancher นะครับ อันดับ 26 Unpacking อันดับ 27 Hollow Knight นะครับ อันดับ 28 Big Brain Academy นะครับ อันดับ 29 Metroid Dread อันดับ 30 Secret Near Herb นะครับ อ่ะอันว่านี่ก็เป็นเกมขายดี 30 อันดับแรกนะครับ อ่ะอันว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเข้าไปให้เลือกหาเลือกซื้อเกมลดราคานะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองไปหาดู ใครสนใจเกมไหนที่มันลดราคาอยู่นะครับ ก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับ อ่ะว่าวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร คลิปอะไรฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ